ทุกคนได้ลองกันยังกับเมนูปั่นของร้าน
ได้
BLK.BOBA สาขามหาชัยหลังจากที่มีหลายคน
หลัง
request กันมา ในที่สุดร้าน BLK สาขามหาชัยก็มีเมนูปั่นแล้วอย่างนี้ต้องมาฉลองกันหน่อย
อย่าง
พิเศษเลยสำหรับแฟนๆ ช่อง Check in Here เพียงโชว์คลิปนี้ก็สามารถปรับไซส์แก้วจาก
ก็
M เป็น L ได้ทันทีเลย และวันนี้ก็ขอมานำเหนอเมนู ชานมปั่นชีสล้นแล้วนี่เราก็เพิ่มท็อปปิ้งไข่มุกมาอีกด้วยแก้วนี้ก็คือจบครีมชีสชานมและไข่มุก
ชา แล้ว แก้ว
ลงตัวนัวเข้มข้นมีครบแถมยังหนึบหนับเคี้ยวเพลินไปกับตัวไข่มุก เมนูถัดไปสีส้มมาแต่ไกลก็ต้องเป็นเมนูชาไทยเลย
เห็น
และนี่คือชาไทยปั่นชีสล้นแก้วนี้เราก็เพิ่มไข่มุกมันม่วงมาอีกด้วยน่ากินใช่ไหมล่ะ
และ โดย
ตัวชาไทยเขาเนี่ยเข้มข้นหอมละมุนรสชาติคือเข้ากันดีกับครีมชีสที่มีความนัวและเข้มนิดๆ
รส
บอกได้เลยว่าสองจิตสองใจสุดๆ ไม่ว่าจะชาไทยหรือชานมเรานี่ชอบทั้งสองตัวเลย แล้วส่วนเมนูถัดไปนี้เขาใส่ช็อกโกแลตเป็นก้อนๆเลยอะเมนูนี้มีชื่อว่า
เม
signature ช็อกโกแลตปั่นแก้วนี้เราใส่เป็นไข่มุกบาเล่ด้วยบอกเลยว่าเด็ดตัวช็อกโกแลตปั่นคือเข้มข้นมาก
แก้ว บอก
ทั้งยังสัมผัสได้ถึงตัวเนื้อช็อกโกแลตที่ใส่ไปปั่นด้วยนะ ไข่มุกบาเล่ก็ดีมีการโป๊ะแตกในปากด้วยเมนูนี้เอาไปเลยสิบ
เม
สิบ สิบแล้วนอกจากเมนูปั่นที่นำเหนอไปในวันนี้ ทางร้านก็ยังมีเครื่องดื่มและขนมอีกมากมายเลยอร่อยกันได้ทุกวันเลยนะ
มา
ร้านอยู่ตรงซอยดับเพลิงนี่เอง